นี่ไง นี่ไงเขาเอาบ้านคอยเป็นที่ เอ่อ รองรับอพยพมาจากเมืองที่โดนไฟไหม้ น่าสงสารเขาเนาะ เออ ก็เอาเข้ามาจอดที่นี่ได้ เสร็จแล้ว ดูดูไม่อยากเอากล้องไปใกล้เท่าไหร่ ดูน่ากินไหม วันนี้ใส่ชีสให้ด้วยนะ เสร็จแล้วจ้า อันนั้นฮอทดอกเหลือก็เลย โอ้
He's ever had.
มื้อสำคัญของเพิ่น
He's been a professor for a long time at a great school.
ที่รักมื้อนี้บ่ทันได้ เสิร์ฟอาหาร
And uh, we just, uh, we won the election, and therefore we have the right to choose her.
บ่ต้อง ยังบ่ เสิร์ฟเด้อ เป็นหยัง
And very few people knowingly would say otherwise.
ข้อยสิเบิ่งอัน
And by the way, the Democrats, they wouldn't even think about not doing it.
อันนี้ ข้อยย้าน พลาด
If they had, the only difference is they try to do it faster.
เพิ่นว่า สิเบิ่งแล้วก่อน
There's no way they would give it up.
ค่อยเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้ เพิ่นกินพะนะ
They had Merrick Garland, but the problem
เนื้อตุ๋น ตุ๋นไว้หลายชั่วโมงมาก อันนี้ของบอสกับของแอชแอชลีย์ มีลูกชิ้นด้วยว่าบอสกินลูกชิ้นด้วย เดี๋ยว ใส่อันนี้ให้นิดหน่อย พริกไทย
Doing.
อ่ะ ยาย
And
บอสมันมา กินก๋วยเตี๋ยว
I was driving around around the town,
ก็เลยถ่ายมาให้ดู
and then I saw my mom jogging.
บอกอยากกินก๋วยเตี๋ยว บอกให้แม่ทำให้
So I pulled over and like stopped, and she was on FaceTime with my grandma.
กิน
And she's like,
บอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินหน่อย ก็เลยทำให้กิน
mm,
มากินตอนเหมือนมาร้านค้า
mm, mm.
เออ ขับรถมาแล้วก็แม่ก็เสิร์ฟให้เลย ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่คิดว่าอันนี้ง่ายแบบมันไม่ง่ายใช่ไหมให้ทำใช้เวลานานใช่ไหม
อ๋อแม่ตุ๋นน้ำซุปมันมัน ใส่เสื้ออีหยังอะนะ
มันเป็นอันนี้เพื่อนให้ Japanese denim or not Japanese brand.
เอาชิมดูก่อน จะได้บอกยาย
อืม
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม เครื่องปรุงก็มี พวกแม่กินแล้ว เวลาทำแม่ต้องเอาเนื้ออะไรออกมาไง
อร่อย
เตรียม แล้วก็ตุ๋นเนื้อเนี่ย เนื้อนี่แม่ต้องตุ๋น ตุ๋นหลายชั่วโมงกว่ามันจะเปื่อย รอไข่ เบรกฟาสต์จ้ะของตัวเองคนเดียว ไข่ได้แล้ว รอนี่ บาสเกตอบร้อนๆเลย เสร็จแล้ว
วงจรปิด มันยังไม่จบเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆเห็นครูพี่เลี้ยงเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายลูกสาวเนี่ยโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นเลยในคลิปก็เห็นว่าลูก
แกล้งบอสจัดห้องให้เป็นห้องเด็กน้อย <laughs> งานประดิษฐ์อะไรของบอสเราก็เก็บไว้หมดนะของลูก เออ นี่ ทำที่นอนให้นางเป็น เอาผ้าห่ม Star Wars ตอนที่นางเล็กๆมาไว้ วันก่อนนางแกล้งเราเอาหนูไปไว้อีกห้องนึงตกใจ แม่ขึ้นมาทำความสะอาดตกใจวันนี้เลยแกล้งนางคืน <laughs> นางไม่อยู่บ้าน นางไปเล่นกับเพื่อน ไปนอนบ้านแฟน คอยดูกลับมาจะว่ายังไง <laughs> นี่ เก็บไว้หมดนะ นี่นี่เห็นไหม นี่ตอนแรกๆมาแรกๆเลย เก็บไว้หมด สองพันเก้า <laughs> น่ารัก นี่คือสิ่งที่เราจะเอาเก็บไว้ดู เวลาเขาโตขึ้นมา <laughs> หายไปหมด ไอตัวนั้นมันมี family มันมีครอบครัวของมันนะ เยอะมาก ประมาณสิบกว่าตัวนั่นแหละ <laughs> หายไปหมด เหลืออยู่แค่เนี้ย เหลืออยู่แค่สองตัว
หมอปลามีคำพูดหนึ่งที่คุณบอกว่าเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยรายงานได้เลย
โอ้ยพี่มันต้องไม่ไม่ได้แบบว่ากินกันแบบที่ร้านอย่างเดียวนะหมายความว่า ใช่แหละแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้ขึ้นไปที่บ้านน้องชมพู่แล้วก็ไม่
ออกกำลังกาย เฮ้ บ่ได้ยิน เฮ้ Got one?
Hmm?
You got one?
ครับ
โอเค อยากให้เขาอันนั้นให้ Slow cook ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาไปอบค่ะ สามร้อย ฟาเรนไฮต์นะคะ อบไปเลย สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง จนเปื่อย แล้วเราค่อยมา ถ้ามันเปื่อยแล้วพวกเนี้ย พวกผัก พวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเปื่อยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเอาผักออกก่อน ถ้างั้นเขาจะเปื่อยยุ่ยไปหมดเลยนะคะ ก็อบไปได้สักชั่วโมงนึงก็มาเอาผักออก น่ากินไหมคะ ยังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวรอสุก ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สามชั่วโมงผ่านไปเป็นอย่างนี้นะคะ อืม เปื่อยยุ่ย เดี๋ยววันนี้จะเตรียมเสิร์ฟนะคะ โรยพริกไทยข้างหน้าแล้ว มา มาดูความเปื่อยกันนะคะ เห็นไหมคะ เปื่อยมาก เปื่อยนุ่มมากนะคะ ผ้า ห้าชั่วโมงนะคะ มาร้าน มาร้านเม็กซิกัน มาซื้อแคบหมู แล้วก็กระดูกหมู แล้วก็กำลังให้เขาเอาอันนั้นให้ เอ่อ อะไรนะ ผ้าคีริ้ว แล้วก็เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ด้วย Can I have a three of this? ถ้ามาร้านนี้จะมีกุ้ง มีหัว แล้วก็มีไก่ด้วย ไก่บ้าน ก็จะเอาไก่ด้วย มาร้านนี้เพราะว่านี่อยากได้อันนี้ เขาจะขายพวกนี่แหละ ของเม็กซิกันทั้งหมดเลย Um, can I have a chicken? Chop it up for me too. เพื่อนๆดู อันนี้กากหมูแคบหมูของเม็กซิกันนะ ไม่รู้เขาทำยังไงนะ แต่อร่อยมากๆนะ คือกรอบนะ ฟังจากเสียงก็ได้ วันนี้จะตำแตงกินกับแคบหมูตัวนี้เลยแวะมาซื้อแคบหมู เนี่ยค่ะร้าน เนี่ยเขาจะทอดเขาจะทอดใหม่ทุกทุกอาทิตย์นะ เออเท่ากับเขารู้จำนวนว่าเออเขาจะขายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาจะทอดทุกวันศุกร์มั้ง นานๆหรอกถึงจะมาซื้อกินที ถุงนี้ก็ไม่แพงนะคะ ถุงนี้เจ็ดดอลลาร์ เจ็ดแปดดอลลาร์ เทียบเท่ากับ เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบแล้วกันสองร้อยห้าสิบสามร้อย ตะกี้กินไปแล้วชิ้นหนึ่งโอ้ยอร่อยมาก แต่ต้องหยุดเพราะว่า เออ เดี๋ยวจะไปกินกับตำแตง ล้างรถจ้า มีนัดตอนสามโมง ตอนนี้ยังไม่สามโมงก็เลยแวะล้างรถก่อน รถนี่แบบโอ้โห ฝุ่น จากไอ้ไฟไหม้อ่ะ มันก็เยอะเนาะเออ สิบห้าดอลลาร์ <laughs> สิบสี่จุดเก้าเก้าก็สิบห้านั่นแหละ มีสามแบบ มีสิบห้า มีสิบ มีเจ็ด ว้าว โอ้ย <laughs> สนุกดี เปื้อนมากรถอ่ะ ไฟไหม้แล้วก็ละอองขี้เถ้าลอยมาควันควัน เออ พอมีเวลาเหลือเฟือก็เลยแวะ สูง โอ้ย วันนี้หลายอย่างมาก ทั้งพาลูกไป เอ่อ ถ่ายรูป ทั้งอันนี้เสร็จแล้วจะไปหาหมอฟันจ้า เพิ่งเปิดหลังจากโควิดปิดมานาน เพิ่งจะเปิด เราก็ make appointment เลย หกเดือนทำความสะอาดฟันครั้งหนึ่ง หกเดือน สามเดือน อะไรอย่างเงี้ย อืม เสร็จแล้ว เกลียดมากเลย เอ็กซเรย์ฟันเนี่ย เอ็กซเรย์ฟัน ทำความสะอาดฟัน ทำให้กินสดๆแล้วมันจะอร่อย ชอบใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ ทรนี่วันนี้ก็จะกินกัน เราทำน้ำซอสให้ใหม่เลย เฟรชเฟรชเลย ใส่เห็ดด้วย นี่ ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น Italian seasoning นะจ๊ะ มันก็จะเป็นกลิ่นกลิ่นของ อิตาเลียน อิตาเลียน ต้องคนตลอดนะ เพราะว่าถ้างั้นมันจะกระเด็น อันนี้คนมาได้สักระยะแล้วนะ จนจะเสร็จแล้ว ต้องใจเย็นๆ ทำไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ มันถึงจะได้น้ำซอสที่อร่อยนะคะ ก็ใส่มะซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสตูลงไป มะเขือ มะเขือเทศสตูก็คือมะเขือเทศที่เอามา slow cook ช้าๆนั่นแหละค่ะ นู่นคนรอกิน <laughs> เฮ็ดอิหยังให้กินก็แซ่บหมดแซ่บหมดเพราะว่าเราเฮ็ดแบบ fresh fresh ให้ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดคอมพิวเตอร์ของเพิ่นอยู่ อันนี้ใส่ข้างในมันก็สิเป็นชีส ข้อยบ่มักดอก ชีสแล้วยังบ่พอเดะ ก็ยังเอาชีสอันนี้ พากันเอาชีสมาใส่อีก พาร์เมจอนมาใส่อีก ข้างในก็เป็นชีสแล้วเดะนี่ ข้อยบ่ซิมจักคำ จ้างให้กินก็บ่กิน บ่มัก เดี๋ยวข้อยสิตำบักแตงกิน มื้อนี้ซื้อแคบหมูมาแล้ว บักแตงกับแคบหมู วันนี้กินอาหารเช้าอะไร มาเบิ่งจ้า ข้าวเปียกจ้า ข้าวเปียก บ่แม่นก๋วยจั๊บญวนเด้จ้า ข้าวเปียก นะคะ ข้าวเปียกเส้นเมืองอุดร คนอุดรเฮ็ด อันนี้เจียวหอมนะจ้ะ เจียวหอมหัวใหญ่ ส่วนกระดูกนี่ก็คือต้มไว้ ต้มเปื่อยไว้แล้วต่างหากนะคะ ต้มใส่กับเอ่อ อันนั้นแฮ่งแซ่บเด้อจ้า ข้อยนี่นะ เมื่อวานนี่ไปตลาด หอม ต้มใส่อันนั้นแฮ่งแซ่บจ้ะ อิหยังก็น้อ ผักกาด หัวผักกาด เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ อาหารเช้าเรามื้อนี้ เดี๋ยวสิเสิร์ฟให้เบิ่ง ยามมื้อเช้านี่สิมักไปกินก่อน ของยายนนท์ <laughs> เลิกเรียนจั่งซี้นะ ไอ้ก่อนสิไปโรงเรียน แต่ว่าเขาก็มีขายทั่วไปล่ะจ้ะ อยู่อุดรจั่งซี้ เขาก็เปิดขายอยู่ข้างโรงหนังอัมพร อยู่ข้าง อยู่ซอยกสิกร ทันบ่น้อข้างโรงหนังอัมพร <laughs> คันว่ายุค เอิ่ม ยุคพวกข้อยบ่ทันดอก เด้อจ้า เราก็แล้วแต่เราสิปรุงบ่ปรุงจ้า เราก็ใส่ เอ่อ ต้นหอมลงไป ใส่พริกไทย ข้อยบ่อยากปรุงมื้อนี้ ปกติก็ปรุง มื้อนี้ข้อยบ่อยากปรุง ข้อยอยากกินแบบนี้ แบบธรรมดา เพราะว่าตอนเช้า จ้ะ ไปกินกันนะจ้า ถ้ามีหมูยอเอาหมูยอมาใส่นำก็แซ่บจ้ะ หมูยอ ตีนไก่อิหยังสิใส่ได้หมด เลือด แต่ว่าเราบ่มีเราได้แค่นี้เราก็เอาแค่นี้ของเรา ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ เพื่อน แอลเบน ลูกชายก็ได้โหวตเหมือนกันนะคะ <laughs> สามอัน นี่ ของแอล ของพ่อ ของแม่ ของบอสกับของบีเขาก็ส่งมาให้แต่เขาเอาไปแล้ว